อยู่
ศูนย์คนดีละก็ อะไรอ่ะเวลาเราทำคลิปอ่ะเราจะต้องพูดว่าอะไรอ่ะปกตินะเราต้อง3 4แล้วแบบ action อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้อนรับก่อนนะครับต้อนรับคนดู
ตอน รับใครวะ
คนดูนะครับ
สมมติตอนนี้มีคนดู หรอทำไงเดียวนี่จะไม่มีคนดูเราใช่ปะ
ไม่มีเขาเห็นหน้าปกนัดแน่แล้ว
คือวันนี้นะคะน้องพีเราต้องพูดถึงน้องพีได้เหรอ
ได้ครับ
วันนี้นะคะคุณป้านะคะป้านัทนะคะก็มาเดินเล่นนะคะตลาดนัดเลียบด่วนกับน้องทีนะคะแล้วก็ เราไม่ได้อัดตั้งแต่เริ่มต้นนะว่าเราไปทำอะไรมาบ้างนะคะ
ใช่ครับ
มีคนดูอ่ะ3 คนปะ
สามแล้วครับใช่ครับสามครับ
เออคนดูกูไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ <laughs> จะพูดอะไรต่ออ่ะ มันเวลาทำมันจะต้องแบบเดินทำอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ครับต้องไปหา
นั่งโซเชียลมันก็จะไม่สนุกใช่ปะ
ไหมครับนะ อ๋อนี่เราตัดกล้องหน้าครับ
หรอ เราลบทิ้งได้ใช่ปะชอบเสียงหัวเราะตัวเองอ่ะ ใครเข้ามาดูเราเนี่ย
เอาไปไหนหมดแล้วครับเนี่ย
คือ คุณยายคะหนูเพิ่งซื้อไปละค่ะ ถ้าคุณยายมาสัก10 คนเราเหลือแต่กางเกงเราเหลือแต่กางเกงในในวันนี้
<laughs>
อุ้ยน่ากินอ่ะ แซมแนมกินกับข้าวซอยรอบนึงนี้ เรามานั่งกินบิงชูกันนะคะ
อันไหนครับเนี่ย
ฮะ
นั่นก็เข้าไปดูได้เลยนะครับเขี
ที่ไหนอ่ะ
ยนใน YouTube อะครับว่านัทนาโนก็จะขึ้น
จริงดิ เฮ้ย ปกติไม่เคยทำ YouTube นะคะอะไรมันมีช่องนาแล้วเหรอ ทำยังไงอ่ะ
นี่ไงครับเดี๋ยวนัทเข้าไปเนี่ยครับ
มาดูนัทนาโนนะ ตลกว่ะ เฮ้ยจริงดินัทนาโน เดี๋ยวนะนัทเดี๋ยวตอนนี้ใครดูเราอยู่วะอายแล้วเนี่ย เฮ้ยน้องพี
นี่ครับ
ฮะ เฮ้ยไม่ทำง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ครับมาละ
เฮ้ยตลกอ่ะ
อะไรก็กดไลค์กดแชร์ไปไหนๆก็ได้นะครับ
<laughs> เฮ้ยตลกอ่ะน้องพี เราเอาใหม่กันนะเราต้องวางแผนปะวะ ว่าเราไปเล่นกัน กินกินกินพี่น้องพีเราอัดบิงซูเอาใหม่น้องพี
ได้ครับได้
มันตลกว่ะกินบิงซูกัน แต่หน้ามันไม่สวยเลยอ่ะน้องที
อ้าวทำไมเป็นสีขาวดำล่ะครับเนี่ย
เออเป็นขาวดำอ่ะ ที กินเลยลูก